ทศชาติชาดก เรื่องพระเตมี ผู้ยิ่งด้วยเนกขัมมบารมี ตอนที่ 18 จากตอนที่แล้ว พระเตมิยะราชกุมาร ได้ทรงสดับคำกราบทูล ขอให้เสด็จกลับพระนคร จากสุนันทสารถีแล้ว ก็ไม่ได้ทรงยินดีด้วย เพราะมุ่งจะทรงผนวดเพียงอย่างเดียว จึงตรัสว่า เราเป็นคนไม่มีเหย้าเรือน พระชนนีสละเราแล้ว พระชนกก็สละเราจริงๆเราจะบวชอยู่คนเดียวในป่า ไม่ปรารถนากามคุณทั้งหลาย สุนันทสารถีได้ฟังพระดำรัสของพระราชกุมารแล้ว ก็มองไม่เห็นคุณค่าของการบวช ว่าจะมีประโยชน์อะไร มองเห็นแต่ประโยชน์ที่เกิดแก่ประเทศชาติแบบโลกโลกว่า ถ้าหากพระราชกุมาร กลับไปครองราชย์ ประเทศชาติก็จะเจริญรุ่งเรือง จึงกราบทูลให้พระราชกุมารกลับพระนครสืบไป พระเตมิยะราชกุมาร ทรงเห็นว่าสารถียังไม่เข้าใจ ในมโนปณิธานของพระองค์ว่าเป็นเช่นไร จึงได้ตรัสอธิบายว่าที่เราต้องแสร้งทำเป็นง่อยเปลี้ยพิกลพิการตลอดมาน่ะ เพราะเหตุที่เราระลึกชาติหนหลังได้ว่า ในปางก่อน เราเคยเป็นกษัตริย์ในพระนครนี้ ผลสุดท้าย กลับต้องไปตกนรก ทุรนทุรายอยู่ถึง แปดหมื่น ปี ดังนั้นเราจึงไม่ต้องการ ที่จะหวนคืนสู่พระนครอีก แต่จะขอบวชบำเพ็ญพรตอยู่ในป่าแห่งนี้ เมื่อทรงเห็นว่าสารถียังไม่เข้าใจ จึงทรงอธิบายต่ออีกว่า ครั้งเรายังเป็นทารก พระชนกอุ้มเราให้นั่งบนตัก แล้วตรัสสั่งให้ฆ่าโจรทั้งสี่คน ด้วยเครื่องประหารต่างๆกัน เราได้ฟังรับสั่งอันร้ายกาจนั้นแล้ว ก็สะดุ้งกลัว ไม่ต้องการเสวยราชสมบัตินั้นอีก สุนันทสารถีเอ๋ย ชีวิตนี้เป็นของน้อย มีความปลื้มใจเพียงนิดหน่อย เราจะอาศัยชีวิตอันนิดหน่อยนี้ ก่อเวรใหม่เพิ่มขึ้น แล้วต้องไปตกสู่อบาย ทุกข์ทรมานตลอดกาลยาวนานทำไมเล่า สุนันทสารถี เมื่อได้ฟังเหตุผลอย่างชัดเจนก็เข้าใจ เกิดความเลื่อมใสว่า แม้พระราชกุมารผู้เป็นรัชทายาท ยังมีพระประสงค์จะทรงผนวด แล้วตัวเรา จะอยู่ครองเรือนไปทำไม จึงกราบทูลว่า ขอพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งของข้าพระบาทด้วยเถิด ขอพระองค์โปรดประทานอนุญาต ให้ข้าพระบาท ได้บวชตามพระองค์ด้วยเถิด พระโพธิสัตว์ ทรงสดับดังนั้น ก็มีพระหฤทัยยินดี แต่ก็ทรงมีพระดำริว่า หากเรายินยอมให้เขาบวชเสียแต่บัดนี้ ผู้คนทั้งหลายก็จะคิดว่า พระเตมิยราชกุมาร ได้หายสาบสูญไป พร้อมกับสุนันทสารถี เห็นทีว่า พระองค์คงจะถูกยักษ์จับกินเสียแล้วเป็นแน่ หากไม่มีผู้ใดกราบทูลให้พระชนก และพระชนนี ทรงทราบความเป็นไปของเรา ทั้งสองพระองค์ ก็คงจะไม่ส่างจากความเศร้าโศก การบวชของเราในครั้งนี้ ก็จะไม่เกิดประโยชน์อันยิ่งใหญ่ เราควรที่จะบอกข่าวการบวชของเรา แด่พระชนกพระชนนี พระพี่เลี้ยงนางนม และกุมารทั้งห้าร้อยผู้เป็นสหายของเราให้ได้ทราบ เมื่อพระประยูรญาติของเรา ได้ทรงทราบแล้ว ก็จะทรงโสมนัสรีบเสด็จมา การที่เราจะแสดงธรรมโปรดพระชนก และพระชนนี ให้ทรงพระเจริญในกุศลธรรม ก็จะสะดวก การบวชของเรา ก็จะมีคุณค่ายิ่งใหญ่ไพศาล ดำริเช่นนี้แล้ว จึงทรงยับยั้งเขาไว้ก่อน ด้วยพระดำรัสว่า สุนันทสารถี บัดนี้เธอยังไม่สมควรบวชอยู่กับเรา เพราะเธอยังเป็นหนี้หลวงอยู่ ฉะนั้นเธอจงนำราชรถกลับไปคืนซะก่อน เธอควรที่จะกราบทูลพระราชบิดา และพระราชมารดาของเรา ให้ทรงทราบความจริงเสียก่อน เมื่อเปลื้องความเป็นหนี้นั้น และกราบทูลให้พระประยุรญาติของเรา ทรงทราบความจริงแล้ว หากเธอยังมีความศรัทธาที่จะออกบวชตามเรา จึงค่อยกลับมาบวช เพราะคนผู้ไม่มีหนี้จึงจะบวชได้ การบวชโดยความเป็นไทยอย่างนี้ คนทั้งหลายก็จะไม่นินทา แม้ท่านผู้แสวงหาคุณธรรมทั้งหลาย ก็สรรเสริญ สุนันทสารถีฟังพระดำรัสแล้ว ก็ยังมีความหวั่นวิตกอยู่ว่า หากพระเจ้ากาสิกราชและพระราชมารดาทรงทราบความจริงแล้วเนี่ย พระองค์จะต้องเสด็จมาพบพระราชกุมารอย่างแน่นอน ฉะนั้น จึงเป็นหน้าที่ของเรา ในการนำเสด็จโดยไม่ต้องสงสัย อีกประการหนึ่ง หากพระองค์ได้ทรงพบพระราชกุมารตามพระประสงค์ ก็จะเป็นความดีความชอบของเรา แต่หากว่าพระองค์เสด็จมาแล้วเนี่ย แต่กลับไม่ทรงพบพระราชกุมาร พระองค์ก็คงจะต้องลงพระราชทัณฑ์ แก่เราเป็นแน่ เราควรจะต้องทูลขอปฏิญญาจากพระราชกุมาร เพื่อมิให้พระองค์เสด็จไปที่อื่นซะก่อน คิดดังนี้แล้วจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระราชกุมาร ขอพระองค์ทรงโปรดกระทำตามคำวิงวอน ของข้าพระบาทด้วยเถิด ข้าพระบาท ยินดีที่จะกระทำตามพระบัญชา หากแต่ว่าพระองค์ จะต้องทรงประทับอยู่ณที่นี้ ไปจนกว่า ข้าพระบาทจะนำเสด็จพระราชบิดา และพระราชมารดามาถึง เพียงเท่านี้ ก็จะเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ข้าพระองค์อย่างสูงสุดแล้วพระเจ้าค่ะ พระโพธิสัตว์ตรัสรับรองว่า ได้สิสุนันทสารถี เราจะทำตามคำที่เธอขอ แม้ตัวเราเอง ก็ปรารถนาจะเห็นพระชนกพระชนนี เสด็จมาในที่นี้เช่นกัน ขอให้เธอรีบกลับไปเถิด แล้วจงแจ้งข่าวนี้ ให้แก่พระประยุรญาติของเรา ให้ทรงทราบว่า เรายังมีชีวิตอยู่ อีกทั้งยังเป็นผู้มีร่างกายสมบูรณ์ดีทุกอย่าง แล้วอย่าลืมกราบบังคมทูลพระชนกชนนีแทนเราด้วยว่า เราขอถวายบังคมพระบาทของทั้งสองพระองค์ ตรัสดังนี้แล้ว ก็ทรงบ่ายพระพักตร์ไปสู่ทิศอันเป็นที่ตั้งของพระนครพาราณสี น้อมพระกายลงถวายบังคม พระชนกและพระชนนี ด้วยเบญจางคประดิษฐ์อย่างนอบน้อม ฝ่ายสุนันทสารถี น้อมรับพระดำรัสนั้นด้วยความปลื้มใจ กระทำประทักษิณพระกุมาร แล้วจึงถวายบังคม ตรงพระยุคลบาทของพระองค์อีกครั้ง จากนั้น จึงขึ้นสู่ราชรถ แล้วขับสู่พระนครพาราณสีโดยเร็ว ฝ่ายพระนางเจ้าจันทาเทวี นับแต่ถูกพรากพระราชกุมารไปจากอ้อมอก พระนางก็เอาแต่กันแสงร่ำไห้ ด้วยพระหฤทัยหมองเศร้า พระนางเจ้า ทรงตรอมพระหฤทัย จนแทบจะไม่เสวยพระกยาหารเลย กระทั่งพระกายเริ่มซูบซีด และนอกจากนี้ พระนางยังไม่ยอมตรัสสิ่งใด กับพระเจ้ากาสิกราชเลย จนเท้าเธอไม่ทรงสบายพระหฤทัยเป็นอย่างมาก ตลอดวันที่ผ่านมา พระนางไม่เสด็จไปในที่ใดเลย นอกเสียจาก ประทับนั่งอยู่ตรงช่องพระแกลที่เปิดกว้างอยู่ตลอดเวลา สายพระเนตรจับจ้องดูหนทางณเบื้องล่าง คอยทอดพระเนตรการกลับมา ของสุนันทสารถี ด้วยมีพระประสงค์ ที่จะทราบข่าวของพระราชกุมารก่อนผู้ใด แต่แล้ว เมื่อสุนันทสารถีกลับมาถึงพระนคร พร้อมด้วยราชรถที่ว่างเปล่า พระนาง ทรงทอดพระเนตรเห็นการกลับมาของเขาเพียงลำพังผู้เดียว ก็ยิ่งทรงกันแสง น้ำพระเนตรไหลนองพระพักตร์ รำพันด้วยความโศกเศร้าว่า นั่นนายสารถีมาถึงแล้ว ลูกรักของแม่ ป่านชะนี้นะ เจ้าคงจะถูกเขาฝังทั้งเป็นเสียแล้วกระมัง โธ่เตมิยกุมารผู้เป็นศรีสง่าของแผ่นดิน บัดนี้นะ พวกศัตรูหมู่พาลต่างแคว้นนะ เขาคงจะพากันหยามหยันเจ้าเป็นแน่ ครั้นนายสุนันทสารถีก้าวลงจากราชรถได้เท่านั้น พระนางก็ไม่ได้ทรงรีรอ รับสั่งให้สุนันทสารถีเข้าเฝ้า ทั้งทั้งที่พระนางก็ยังทรงกันแสงอยู่ พระนางรีบตรัสซักถาม ด้วยพระหฤทัยที่เศร้าสร้อยว่า ลูกเราน่ะเป็นใบ้หรือเปล่า เป็นง่อยหรือเปล่า เวลาเจ้าฝังลูกของเราน่ะ ลูกเราได้ร้องบ้างหรือเปล่า บอกเราสิ บอกมาเถิดสุนันทะ ขณะที่ท่านฝังลูกเราน่ะ ลูกเราขยับเขยื้อนมือเท้าบ้างหรือเปล่าล่ะ บอกเราเถิด เราอยากจะรู้เหลือเกิน สุนันทสารถีได้ฟังพระดำรัสนั้นแล้ว ก็สุดแสนจะสงสารพระนาง รีบกราบทูลว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า ข้าพระบาท กำลังจะกราบทูลพระเจ้าค่ะ ขอได้ทรงโปรดพระกรุณา โปรดประทานอภัยแก่ข้าพระบาทด้วยเถิด ข้อที่ข้าพระบาทได้ฟังหรือได้เห็นมาเช่นไร ข้าพระบาทขอกราบทูลแด่พระแม่เจ้า ตามความเป็นจริงทุกประการพระเจ้าค่ะ พระนางเจ้าจันทาเทวีตรัสว่า สุนันทะ เราให้อภัยเธอไม่ต้องกลัว ขอเธอจงพูดตามความเป็นจริงเถิด สุนันทสารถีจึงได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบว่า ขอเดชะ พระอาญาไม่พ้นเกล้า ไม่น่าเชื่อเลยพระเจ้าค่ะ ว่าพระราชกุมารผู้ไม่ทรงขยับเขยื้อนพระกาย มานานถึงสิบหกปี แต่ทว่า บัดนี้นะ พระองค์กลับมีพระกำลังเดินเหินอย่างแคล่วคล่อง ทรงมีพระอวัยวะสมบูรณ์ทุกส่วน พระรูปโฉมก็งามสง่า ทั้งพระดำรัสที่ตรัสก็ช่างไพเราะน่าฟังยิ่งนักพระเจ้าค่ะ เธอว่าอย่างไรนะนายสารถี ท้าวเธอทรงไต่ถามด้วยความตื่นเต้นระคนความสงสัย ว่าที่นายสารถีกราบทูลนั้น จะเป็นความจริงไปได้อย่างไร เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ก็ทรงทดลองพระราชกุมารอย่างอุกฤษมาตลอด ก็ไม่เคยได้ทรงเห็นเธอเคลื่อนไหวพระหัตถ์และพระบาทเลย ยังทรงสงสัยอยู่ว่า จะเป็นไปได้อย่างไร จึงตรัสถามย้ำเช่นนั้น ส่วนนายสารถีจะกราบทูลอธิบายต่ออีกอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป